คำนิพพานคือแค่พอ ย่อแค่นี้ ทำพอดีมีเพียงพอไม่ต่อสาย สันโดษใจพอแค่นี้สำรวมกาย หยุดโลภได้ไร้โกรธหลงตรงดับเย็น ดับไม่เหลือเชื้อให้เกิดกิเลสใหม่ ดับทุกข์ใจอยู่สบายหายหวั่นไหว พระนิพพานมีอุดมทุกลมใจ ผัสสะให้ระลึกรู้สู่สุขเย็น
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เออใหญ่แล้วก็ลึกซึ้งมากครับ เรื่องนิพพาน แต่ว่าแหล่งข้อมูลของเราวันนี้นะครับ ไม่ได้มาจากตำราเล่มหนาๆหรือว่าบทความวิชาการที่ไหนเลย แต่มาจากบทกลอนสั้นๆ ในช่อง YouTube ที่ชื่อว่า RuuLaa แจ้งเจริญ ซึ่งผมว่าโอ้โหมันน่าทึ่งมากเลยนะ ที่พยายามจะอธิบายแนวคิดระดับนี้ด้วยคำง่าย ๆ ชื่อบทกลอนก็คือ นิพพานคือพอย่อสู่สุขเย็น แค่ชื่อนี้ก็ก็ตั้งโจทย์ที่ท้าทายแล้วนะครับ คือมันเหมือนกับบอกว่าสภาวะที่ยิ่งใหญ่เป็นเป้าหมายสูงสุดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันย่อลงมาเหลือแค่คำว่าพอ แค่นั้นเอง ซึ่งเอาจริง ๆ ตอนผมอ่านครั้งแรกผมก็อดสงสัยไม่ได้นะว่า เอ๊ะ มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ในโลกที่ทุกอย่างผลักดันให้เราต้องมีมากขึ้น ต้องดีมากขึ้นตลอดเวลา การบอกว่าแค่พอคือคำตอบสุดท้าย มันดูสวนกระแสไปหมดเลย วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดูครับ ว่าบทกลอนสั้นๆ บทนี้ จะสามารถโน้มน้าวเราได้ไหมว่า ความเรียบง่ายที่ว่าเนี่ยมันลึกซึ้งพอที่จะเป็นคำตอบได้จริง
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันคือความท้าทายของปรัชญาตะวันออกเลยนะ คือการนำเสนอความจริงที่ลึกซึ้งที่สุด ผ่านสิ่งที่ดูธรรมดาที่สุด บทกลอนนี้ก็เหมือนกับเปลือกที่ดูเรียบง่ายมาก แต่แก่นข้างในเนี่ย แบบว่ามันซับซ้อนน่าค้นหามากค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการลองกระเทาะเปลือกที่ว่านี้ดู ว่าข้างในคำว่าพอ หรือเย็นที่เราคุ้นๆกันดีเนี่ย มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ที่เราอาจจะมองข้ามไปบ้าง
งั้นเรามาเริ่มกันที่วรรคแรกเลยดีกว่า ที่ผมว่าน่าจะสร้างความ เอ่อ ความกังขาให้หลายคนได้ไม่น้อย คำนิพพานคือแค่พอย่อแค่นี้ มันเป็นการตีความที่หักมุมมากเลยนะ เหมือนกับรวบยอดคำสอนทั้งหมดมาไว้ใน
คำคำเดียว
ใช่ครับคำคำเดียวเลย ตอนแรกผมรู้สึกว่ามันเป็นการลดทอนคุณค่าของสิ่งที่สูงส่งหรือเปล่าด้วยซ้ำไป
เข้าใจความรู้สึกนั้นเลยค่ะ แต่ถ้าเราลองมองอีกมุมหนึ่งนะคะ การใช้คำว่าพอเนี่ย มันเป็นการปฏิวัติมุมมองเลยนะ จากเดิมที่คนอาจจะมองว่านิพพานเป็นดินแดนที่ต้องไปให้ถึงหลังความตาย หรือเป็นสภาวะของอริยบุคคลที่แบบอยู่ไกลตัวเรามาก การบอกว่ามันคือความพอ มันเป็นการดึงนิพพานลงมาจากหิ้งเลยค่ะ ให้มาอยู่ในมือเราในชีวิตประจำวันของเรา มันเปลี่ยนจากเป้าหมายในอนาคต ให้กลายเป็นการปฏิบัติในปัจจุบันขณะทันทีเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันเปลี่ยนจาก destination หรือจุดหมายปลายทาง ให้กลายเป็นวิธีการเดินทางหรือ way of navigating ในชีวิตประจำวันแทน
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย แล้วบทกลอนก็ไม่ได้พูดลอยๆนะคะ เขามีภาคปฏิบัติให้เห็นภาพต่อในวรรคถัดมาเลยทำพอดี มีเพียงพอ ไม่ต่อสาย นี่คือการขยายความว่าพอในที่นี้มันหน้าตาเป็นยังไง มันคือการรู้จักประมาณตนทำพอดีก็คือความสมดุลในการกระทำไม่ตึงไปจนทรมานตัวเอง ไม่หย่อนไปจนปล่อยปละละเลย ส่วนมีเพียงพอก็คือความสามารถในการรับรู้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยมันเพียงพอแล้ว ไม่ต้องวิ่งไล่ตามอะไรอีก ไม่ต่อสายก็คือการตัดวงจรความอยากที่ไม่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ
ซึ่งความพอที่ว่าเนี้ยมันต้องมาจากข้างในจริง ๆ ด้วยใช่ไหมครับ เพราะในบทกลอนก็ย้ำว่าสันโดษใจพอแค่นี้สำรวมกาย คือมันต้องเริ่มจากทัศนคติในใจเราก่อน แล้วค่อยแสดงออกมาเป็นการกระทำภายนอก
ใช่เลยค่ะคำว่าสันโดษใจคือหัวใจของเรื่องนี้เลย มันคือความรู้สึกยินดีพอใจจากข้างใน โดยที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกเลย ซึ่งแนวคิดแบบนี้ได้มีแค่ในพุทธศาสนานะคะ ถ้าเรามองไปที่ปรัชญาตะวันตกอย่างสโตอิซึมของกรีกโบราณ เขาก็พูดถึงเรื่องความสงบสุขภายใน ที่ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหนก็ทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกัน พอใจเราสันโดษหรือสงบพอแล้ว การกระทำภายนอกที่เรียกว่าสำรวมกาย มันก็จะตามมาเองโดยอัตโนมัติเลย คือการแสดงออกที่สงบ ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่เบียดเบียนใคร มันคือการที่ข้างในกับข้างนอกมันซิงก์กันพอดีค่ะ
โอเค พอจะเห็นภาพแล้วครับ ว่ารากฐานของมันคือความพอดีทั้งภายในและภายนอก แต่คำถามใหญ่ที่ตามมาก็คือ แล้วแค่การรู้จักพอเนี่ย มันจะไปต่อกรกับพลังมหาศาลอย่างความโลภ ความโกรธ ความหลงได้ยังไง ซึ่งบทกลอนก็ตอบคำถามนี้ตรงๆเลยว่า หยุดโลภได้ไร้โกรธหลง ตรงดับเย็น การเชื่อมโยงนี้มันทำงานยังไงในทางปฏิบัติครับ
โดยตรงของความโลภเลย ความโลภคือเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนความอยากได้อยากมีแบบไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราใช้ความพอเข้าไปหยุดเครื่องยนต์ตัวนี้ได้ กิเลสตัวอื่น ๆ ที่เป็นผลพวงมันก็จะอ่อนกำลังลงไปด้วย ลองคิดดูสิคะ ความโกรธส่วนใหญ่มันเกิดจากอะไร ก็เกิดจากการที่ไม่ได้ในสิ่งที่โลภอยากได้ ใช่ไหมคะ
อืม ใช่เลยครับ
ส่วนความหลงก็คือการที่เราคิดว่าสิ่งต่างๆ ภายนอกจะให้ความสุขที่แท้จริงกับเราได้ พอเราหยุดความโลภได้เหมือนเราไปถอดปลั๊กตัวแม่เลย ที่เหลือมันก็เลยดับตามไปด้วย
อ๋อ เหมือนเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอ แทนที่จะไปวิ่งไล่ดับไฟทีละจุด ก็คือไปปิดวาล์วแก๊สเลย พอไม่มีเชื้อเพลิง ไฟก็ดับเอง ซึ่งนำไปสู่คำที่สวยงามมากคือคำว่า ดับเย็น มันให้ความรู้สึกที่ต่างจากการดับเฉยๆนะครับ
หายหายไปเป็นความว่างเปล่านะคะ แต่มันคือการดับของไฟ ซึ่งเป็นอุปลักษณ์หมายถึงไฟแห่งทุกข์ ไฟแห่งกิเลส ความเร่าร้อนกระวนกระวายในใจ พอไฟมันดับลง สภาวะที่ปรากฏขึ้นมาก็คือความเย็น ซึ่งก็คือความสงบ ความร่มเย็น ความสบายใจ มันไม่ใช่สภาวะที่เฉยชาไร้ความรู้สึก แต่เป็นสภาวะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบสุขอย่างแท้จริงค่ะ
แล้วการดับที่ว่าหนึ่งมันคือการดับแบบถาวรด้วยใช่ไหมครับ เพราะบทกลอนขยี้ต่อว่า ดับไม่เหลือเชื้อให้เกิดกิเลสใหม่ แสดงว่าไม่ใช่แค่การกดหรือข่มมันไว้ชั่วคราว
ถูกต้องค่ะ นั่นคือความแตกต่างระหว่างการระงับกับการดับสิ้น การระงับมันเหมือนเราเอาหินไปทับหญ้าไว้ หญ้ามันไม่ได้ตายจริง แค่โดนทับอยู่ พอยกหินออก เดี๋ยวแดดมาฝนมามันก็งอกใหม่ได้ แต่คำว่าดับไม่เหลือเชื้อในบทกลอนนี้ หมายถึงการทำลายเมล็ดพันธุ์ของมันไปเลย เมื่อไม่มีเชื้อหรือเมล็ดพันธุ์เหลืออยู่ กิเลสใหม่ก็งอกขึ้นมาได้ไม่ได้อีก สภาวะแห่งความสงบเย็นนั้นจึงจะยั่งยืนและถาวรค่ะ
ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ในขณะเดียวกัน ผลลัพธ์ที่บทกลอนพูดถึง มันก็ฟังดูจับต้องได้ แล้วก็เป็นที่ปรารถนามากๆนะครับ อย่างวรรคที่ว่า ดับทุกข์ใจ อยู่สบาย หายหวั่นไหว นี่มันคือคุณภาพชีวิตที่ทุกคนอยากได้เลย คือความรู้สึกสบายใจ ไม่ต้องคอยกังวล ไม่ต้องหวาดระแวงกับอนาคต แต่คำถามที่ผมยังติดอยู่ก็คือ บทกลอนอ้างว่า สภาวะนี้มันมีอุดมทุกลมใจ คือมีอยู่ทุกขณะลมหายใจเลย ซึ่งมันฟังดูขัดแย้งกับชีวิตจริงของคนส่วนใหญ่มากเลยนะครับ ในวันที่เราต้องรีบไปทำงาน รถติด โดนเจ้านายตำหนิ กาแฟหกใส่เสื้อ เราจะไปเข้าถึงสภาวะที่ว่านี้ในทุกลมใจได้ยังไง มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลย
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และนี่คือจุดที่บทกลอนจะนำเราไปสู่ภาคปฏิบัติจริงๆ วรรคสุดท้ายให้คำตอบของคำถามนี้ไว้ค่ะ ผัสสะให้ระลึกรู้ มุ่งสู่สุขเย็น กุญแจสำคัญอยู่ที่สองคำแรกคือผัสสะและระลึกรู้ ผัสสะก็คือการกระทบกันระหว่างอายตนะของเรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจ กับสิ่งเร้าภายนอก เหตุการณ์กาแฟหกใส่เสื้อที่ยกตัวอย่างมานั่นแหละค่ะ คือผัสสะที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ ตาเห็นรอยเปื้อน กายรู้สึกถึงความร้อน ความเหนียวเหนอะหนะ ใจก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันที นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราตลอดทั้งวันอยู่แล้ว
แล้วระลึกรู้จะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ยังไงครับ ในเมื่อปฏิกิริยาอัตโนมัติของเราคือความหงุดหงิดไปแล้ว
นี่แหละค่ะ คือตัวเปลี่ยนเกม โดยปกติเมื่อเกิดผัสสะอย่างเช่น กาแฟหก เราจะปล่อยให้จิตมันปรุงแต่งไปตามความเคยชินทันที คือหงุดหงิด แล้วก็คิดต่อไปว่าซวยแต่เช้าเลย วันนี้ทั้งวันต้องแย่แน่ ๆ อะไรแบบนี้ แต่การระลึกรู้คือการที่เราแทรกตัวเข้าไปในช่องว่างเล็กๆ ระหว่าง การกระทบกับปฏิกิริยาของเราได้ทัน คือแค่รู้ว่าตอนนี้กาแฟหกแล้วนะ รู้ว่าความรู้สึกหงุดหงิดกำลังเกิดขึ้นในใจนะ แต่ยังไม่กระโชนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความหงุดหงิดนั้น
อ๋อ มันเหมือนกับการกดปุ่มพอสชั่วขณะหนึ่ง แทนที่จะปล่อยให้มันเล่นไปแบบอัตโนมัติ คือแค่รับรู้เฉยๆว่า อ๋อ ตอนนี้ใจเรากำลังขุ่นนะ
ใช่เลย มันคือการเปลี่ยนจากผู้เล่นที่ลงไปในสนามอารมณ์ มาเป็นผู้ชมที่นั่งดูอยู่ข้างสนามแทน พอเรารู้ทันอารมณ์ของตัวเองบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่าอารมณ์พวกนี้มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นเรื่องธรรมดา เราไม่จำเป็นต้องทุกข์ไปกับมันทุกครั้ง บทกลอนจึงบอกว่าให้ใช้ทุกๆผัสสะในชีวิตประจำวันนี่แหละเป็นโอกาสในการฝึกระลึกรู้ พอเราทำแบบนี้บ่อยๆ จิตเราก็จะมีกำลัง แล้วเราก็จะสามารถมุ่งสู่สุขเย็นได้ คือการนำทางจิตที่ตื่นรู้นั้นไปสู่เป้าหมาย คือความสงบเย็นที่พูดถึงมาตั้งแต่ต้นได้จริง ๆ มันไม่ได้หมายความว่าต่อไปนี้กาแฟจะไม่หกอีกนะคะ
ครับ
แต่มันหมายความว่าถึงกาแฟจะหก เราก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์ใจเพราะมันอีกต่อไป
สุดยอดมากเลยครับ พอไล่เรียงกันมาแบบนี้แล้วมันเห็นภาพชัดเจนเลย เราเริ่มจากการตั้งข้อสงสัยว่าคำว่าพอมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่า แต่บทกลอนก็ได้ค่อยๆ คลายปมให้เราเห็นว่าความพอนั้นคือรากฐานทางทัศนคติ ที่นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อหยุดวงจรของกิเลส และสุดท้ายก็ให้เครื่องมือที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน คือการใช้สติรู้ทันในทุกการกระทบ เพื่อนำเราไปสู่สภาวะสุขเย็นที่มีอยู่แล้วในทุกลมหายใจของเรานี่เอง
เป็นการสรุปเส้นทางที่เราคุยกันมาได้ดีมากค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดที่เชื่อมโยงกลับไปยังคำถามแรกที่ว่ามันสวนกระแสโลกสมัยใหม่แค่ไหน คือบทกลอนนี้ให้นิยามของเป้าหมายสูงสุดว่าคือความพอ ในขณะที่โลกทั้งใบที่เราอยู่กำลังตะโกนบอกเราทุกวันให้แสวงหาความมากอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จที่มากขึ้น เงินที่มากขึ้น ประสบการณ์ที่ต้องแปลกใหม่มากขึ้นไปอีก
จริงครับ
คำถามปลายเปิดที่อยากฝากไว้ให้ไปลองสำรวจในใจตัวเองก็คือ การจะค้นพบความพอดีที่แท้จริงในชีวิต โดยที่ไม่กลายเป็นการหยุดพัฒนาตัวเอง หรือความเฉื่อยชานั้นทำได้อย่างไร จุดสมดุลระหว่างความสันโดษพอใจในสิ่งที่มี กับความมุ่งมั่นที่จะเติบโตและทำให้ชีวิตดีขึ้น มันอยู่ตรงไหนสำหรับเราแต่ละคน บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่การเลือกข้างระหว่างพอกับมาก แต่อาจจะอยู่ที่การค้นพบความพอดีในการแสวงหาของเราเอง ซึ่งนี่อาจเป็นโจทย์ที่บทกลอนนี้ฝากไว้ให้เราแต่ละคนได้กลับไปค้นหาคำตอบ ในทุกลมใจของตัวเองค่ะ